สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ช่วงนี้วารุตาก็นอนไม่ค่อยหลับในสมองคิดวกวนวุ่นวายมากๆเลยค่ะ ก็เลยกลับไป ย้อนไปนึกถึงอดีตยามเมื่อวารุตา ย้อนไปประมาณ 50 ปี ยามเมื่อเรายังเป็นเด็กนะคะ คือวารุตาเป็นคนจังหวัดตรังเกิดที่นั่น พ่อแม่ก็จะมีลูกทั้งหมด 9 คนด้วยกัน เราก็อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ บ้านของเรา หลังคามุงสังกะสี บ้านของเราหลังคารั่ว ทุกครั้งที่มีฝนตกลงมา เราก็ต้องวิ่งไปหากะละมังถ้วยชามต่างๆ มารองตามจุด ที่รั่วของหลังคาสังกะสีเรา แล้วเวลาเรานอนในช่วงฤดูฝนนะคะ เราก็จะนอนอยู่ข้างกับถ้วยชามที่มีเสียง น้ำฝนหยดลงในกะละมังเสียงดังต๊อบ ต๊อบต๊อบ แล้วก็ห่มผ้าผวยตอนนั้นมีความรู้สึกแบบ ถึงแม้ว่าหลังคาเราจะรั่ว ถึงแม้ว่าเราจะมีผ้าผวยผืนเก่าๆ เราก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ พ่อของวารุตาเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์ ส่งจดหมายตามบ้านโดยมีมอเตอร์ไซค์อันเก่าๆ พาท่านไปส่งจดหมายให้กับทุกๆท่านถึงบ้าน แม่เมื่อมีลูก9คนนั่นก็หมายความว่าแม่ก็จะต้องเป็นแม่บ้าน แล้วก็ที่สำคัญ ที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นก็คือแม่จะต้องช่วยพ่อหารายได้ สมัยก่อนนะคะเราจะมีอาชีพที่ของเรานั่นก็คือ ทำนา คือจะบอกว่าอาชีพไม่ได้เพราะว่าของเราต้องทำมาหากินไม่ได้ทำมาค้าขายนะคะ คือทำนาแล้วก็กรีดยางด้วย แม่ก็ช่วยพ่ออย่างเต็มที่ช่วยทั้งประหยัดแล้วก็ช่วยในการดูแลลูกทุกๆคนด้วย พ่อก็ทำหน้าที่ของพ่อเต็มที่ทุกๆครั้งเมื่อพ่อได้เงินเดือนมานะคะพ่อก็จะเอาเงินไปให้แม่นี่คือค่าดูแลลูก พ่อกับแม่ของวรุตามีลูกทั้งหมด9คน พ่อกับแม่ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่เคยบ่นเลย ว่าฉันส่งเสียให้พวกเธอเหนื่อยหนักไม่อยากให้ลูกเรียน พ่อแค่บอกกับลูกทุกๆคนทั้ง9คนนะคะว่า ใครอยากจะเรียนถึงไหนพ่อแม่จะส่งให้ ใครไม่อยากเรียนมาอยู่บ้าน มันก็เลยกลายว่าลูกทุกๆคนได้รับการศึกษาหมด ขั้นต่ำที่บ้านนะคะ นั่นคือระดับปวส ขั้นสูงของเรานั่นก็คือระดับปริญญาตรี อย่างเช่นวรุตารับปริญญาตรี2ใบ นั่นก็คือหยาดเหงื่อแรงงานของพ่อของแม่ที่ตั้งใจให้ลูกด้วยใจ ด้วยทั้งแรงกาย ด้วยทั้งกำลังที่มีทั้งหมด ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นหน้าที่ แต่เป็นด้วยหัวใจของท่านที่มีความรักให้กับลูก ชีวิตของเราแวดล้อมไปด้วยสิ่งที่เป็นธรรมชาติ บ้านเราจะมีผักที่ขึ้นเองบ้าง และก็ปลูกเองบ้าง <coughs> แม่วรุตานะคะ ก็ไปทำนา วรุตาเราลูกทุกๆคนก็มีหน้าที่ช่วยกัน กรีดยาง เราก็จะมีเครื่องปั่นรีดยาง หลังจากนั้นนะคะ แม่วรุตาก็เลยหันมาเก็บผักจากข้างบ้าน เอาไปขายที่ตลาด ผักรอบบ้าน เราจะมีตั้งแต่กระถิน กล้วยหน่อไม้ ชะอม ยอดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วพลู ใบชะพลู ใบตอง กล้วย คือสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีรอบบ้าน นั่นก็คือหมายถึงของที่แม่จะเอาไปในตลาด และตอนสมัยนั้นนะคะ ใครมีอะไรเราก็จะมีการแบ่งปันซึ่งกันและกัน แม่ค้าขายปลาขายไม่หมดมาแลกกับผักของแม่ ฉะนั้นครอบครัวของเราจะเป็นครอบครัวที่มีผักเป็นอาหารหลัก ทั้งเมนูตั้งแต่ตั้งทอด ตั้งปิ้ง ตั้งย่าง ตั้งแกง ตั้งต้ม สารพัดเรากินปลาจนเบื่อกันไปเลยทีเดียวค่ะ ผักของแม่ ที่อยู่รอบบ้านของเรา เป็นเหมือนกับเศรษฐกิจพอเพียง คือเราปลูกทุกอย่างที่เราอยากจะกิน แล้วกินทุกอย่างที่เราปลูก แม่กับพ่อก็ได้ช่วยกันด้วยความกระหมีกระมันด้วยความรักที่มีต่อลูกทั้งหมด 9 คนของท่านนะคะ ตอนเล็กๆ วรุตาไม่มีรองเท้าใส่ วรุตาจะเป็นคนที่กลัวกิ้งกือมาก ในช่วงฤดูฝน สัตว์เลื้อยคลานก็ย่อมออกมาแน่นอนค่ะ ถึงตอนนั้น เท้าของวรุตาก็ต้องเหยียบย่ำไปทุกที่ และเมื่อแหงนฝ่าเท้าตัวเองมาดูเห็นรอยสีน้ำเงิน นั่นหมายถึงวรุตาได้เหยียบกิ้งกือเข้าไปแล้ว ตัวเองรู้สึกจะอยากจะกรี๊ดมาก วรุตาเป็นคนที่กลัวกิ้งกือมาก แต่ปัจจุบันวรุตาไม่กลัวกิ้งกือแล้ว เดี๋ยววันใดวันหนึ่งวรุตาจะทำคลิปว่าทำไมอดีตวรุตาเคยกลัวกิ้งกือ แล้วทำไมปัจจุบันวรุตาไม่กลัวเขาอีกแล้ว เพราะด้วยเหตุอันใดนะคะ เราไม่มีรองเท้า เรามีแค่เสื้อผ้าเก่าๆ แล้วเสื้อผ้าของเรา อย่างเช่นชุดนักเรียนนะคะ ตอนสมัยเด็กเรามีแค่ชุดเดียว เช้าใส่เย็นซัก เช้าใส่เย็นซัก เราทำแบบนี้เสมอ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนเป็นฤดูที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะเราซักแล้วจะใส่ตอนเช้า เผอิญเขาไม่แห้ง แต่เราต้องรีด รีดด้วยเตาเหล็กสมัยก่อน น้องๆหลายคนถ้ายังไม่เคยเห็นหรือเพื่อนๆที่เคยเห็นคงจะนึกออก เป็นเตารีดแบบเหล็ก แล้วเราต้องเอาถ่านใส่ลงไป แล้วถ่านของบ้านเราไม่ได้ถ่านจากถ่านที่เขาเผา แต่เป็นถ่านจากไม้ที่เราหุงข้าว แล้วมันทำให้ชุดของวรุตาเพื่อนขี้เถ้าไปโรงเรียน เราไปแบบนั้น แต่เราไปแบบมีความสุขมาก มีชุดนักเรียนแค่ชุดเดียว แต่รู้สึกมันมีความสุขมาก บ้านของวรุตาเราไม่มีน้ำประปา เราไม่มีไฟฟ้าใช้ เรามีแค่ตะเกียงน้ำมันก๊าซ เรามีแค่น้ำบ่อ ซึ่งเป็นทั้งน้ำดื่ม แล้วก็น้ำหุงต้ม น้ำอาบ น้ำกิน ทุกอย่าง นั่นก็คืออยู่ในบ่อเดียวกัน เราไม่มีไฟฟ้าใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซ ซึ่งรวมถึงการทำการบ้านของเรา การนั่งทานข้าวของเราด้วย เราไม่มีเทคโนโลยีใดๆทั้งสิ้น แต่เรารู้สึกเรามีความสุขในครอบครัวของเรามาก พอเทคโนโลยีผ่านเข้ามา วรุตาก็เริ่ม ได้มีแสงสว่างจากไฟฟ้า เมื่อเทคโนโลยีมาถึงก็หมายถึงความทันสมัยเกิดขึ้นด้วย นั่นก็คือทีวีขาวดำเริ่มเกิดขึ้น บ้านป้าของวรุตาเธอเป็นคนมีเงินนะคะ เธอก็ซื้อทีวีมาเลย แล้วนี่คือเป็นเหตุที่ทำให้วรุตาได้เห็นในสิ่งที่วรุตาไม่เคยเห็น วรุตาได้เห็นข่าวในพระราชสำนักค่ะ ข่าวที่พระองค์ท่านพ่อหลวงร9 ท่านได้ดำเนิน ไปหาลูกของพ่อทุกๆคนในแผ่นดิน คนไหน ตรงไหน แผ่นดินตรงไหนที่ไม่สมบูรณ์ทำมาหากินไม่ได้ พ่อไปเอาดินที่นั่นมาเข้าห้องแลบเกิดอะไรเกิดขึ้น มาวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นหิน ดินทราย ดินร่วน ดินกรวด ดินเหนียว ดินแข็ง ดินทั้งหมด พ่อไปทุกที่ไม่เว้นแม้กระทั่งขึ้นเขา พ่อก็เดินขึ้นไปช่วยชาวเขา เธออย่าปลูกฝิ่นนะ เธอมาปลูกสตรอเบอรี่ เธอมาปลูกถั่วแดง เธอมาแบบนี้ดีกว่านะ เพื่อที่จะให้พวกเธอมีรายได้ พ่อหลวงลุยไปถึงที่น้ำท่วมที่ไหนฝนไม่ตกที่ไหน มีฝนหลวง มีถุงพระราชทาน นี่คือสิ่งที่ทั้งชีวิตของวรุตาได้เห็นพ่อท่านมาตลอด วรุตาลืมบอกไปนะคะว่าบ้านของวรุตา อยู่อำเภอเมือง แต่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 นาที แต่สิ่งที่อยู่ใกล้กับบ้านของวรุตานั่นก็คือวัดและโรงเรียน เราเดินจากบ้าน 2 นาทีไปถึงโรงเรียน เดินจากโรงเรียนไปหาวัดเพิ่มอีกประมาณ 30 วินาทีเราก็ถึงวัด บ้าน วัด และก็โรงเรียน ซึ่งจะตรงกับคำว่าบวร ซึ่งวรุตาใกล้ชิดกับสิ่งเหล่านี้มาตลอดในช่วงวัยเด็ก แล้วมาถึงในณปัจจุบัน วรุตาก็ไม่เคยห่างไกลจากบ้านวัดโรงเรียนเช่นเดียวกัน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังอยู่ในดวงจิตวิญญาณของวรุตา มันเป็นดวงจิตที่เรา บ้านคือสถานที่อบอุ่นของเรา โรงเรียนนั่นคือครูบาอาจารย์ผู้ซึ่งให้ความรู้กับเรา ครูบาอาจารย์มีความเมตตาต่อเรา วัดคือศาสนาที่มีเหตุและผลในการให้เข้าใจกับสัจธรรมของชีวิต สามสิ่งนี้ก่อเกิดให้เป็นวรุตามาจนถึงทุกวันนี้ พ่อหลวง ซึ่งวรุตาเกิดมา ตั้งแต่มีทีวีเข้ามา ก่อนจะไม่มีทีวี วรุตาก็ได้ยินข่าวท่านอยู่ แต่พอมาได้เห็นมีทีวีได้เห็น วรุตาก็ได้เห็นภาพท่านชัดเจนมากยิ่งขึ้น ได้เห็นภารกิจของพ่อหลวงที่พยายามทำให้ลูกของพ่อทุกๆคนในแผ่นดินได้อยู่ดีกินดี อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบยั่งยืน โดยที่เราสามารถยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเราเองได้ 70 ปีที่พ่อหลวงยอมเหนื่อย เพื่อคนไทยเราทุกๆคน พระราชวังของพ่อนั่นคือทุกๆที่ที่ลูกอยู่ บัลลังก์ของพ่อนั่นคือสถานที่ที่ลูกอยู่ ไม่ว่าจะเหนื่อยหนักขนาดไหน พ่อไปหาลูกตลอด ตอนที่พ่อเหลืองขึ้นบัลลังก์มาเป็นพระมหากษัตริย์ มีคนไทยท่านหนึ่งตะโกนขึ้นบอกว่า ท่านอย่าทิ้งเรา ซึ่งคำนี้พ่อหลวงได้ยินท่านก็หันกลับไปว่าเราจะไม่ทิ้งท่าน เราจะปกครองประเทศด้วยทศพิธราชธรรม ซึ่งคำนี้เป็นคำที่ท่านให้สัญญาต่อปวงชนชาวไทยทุกๆคน แม้กระทั่งตอนที่ท่านป่วย อยู่ที่โรงพยาบาล ท่านได้ยินข่าวว่าลูกหลานของท่านกำลังจะฆ่ากัน ในหัวใจของท่านรู้ไหมคะ ว่าน้ำตาตกในเหลือเกิน แล้วตอนนั้นท่านก็โดนใครหลายๆคนว่าท่าน ท่านก็ย้อนถามกลับมาว่าเราทำอะไรผิดเหรอ ลูกถึงได้ว่าเราทั้งที่เราทั้งชีวิต 70 ปี เราทำเพื่อลูกมาตลอด แล้วทำไมว่าวันนี้ลูกหลานของท่านได้มองท่านว่าเป็นขยะสังคม นั่นคือสิ่งที่วรุตาเสียใจมากๆ พ่อผู้ซึ่งให้ลูกมาทั้งชีวิต แต่สุดท้ายลูกมองพ่อเป็นขยะสังคม มันทำให้วรุตาแบบเศร้าเสียใจแล้วก็ไม่เข้าใจมากๆเลยค่ะ ว่าทำไมมันเกิดอะไรเกิดขึ้นในสังคมคนไทยบ้านเรา ลองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของเรานะคะ เราไม่ได้เติบโตมาด้วยตัวของเราเอง กษัตริย์ทุกๆพระองค์ยอมสละชีวิต ยอมสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษเราขนาดไหน เพื่อสร้างแผ่นดินไทยมาให้ลูกหลานเราได้อยู่ด้วยกัน แต่มาถึงบัดนี้ เราจะขายชาติขายแผ่นดิน ให้คนอื่นเข้ามาครอบครอง วรุตาคิดว่าเรากำลังคิดผิดไปไหม เรากำลังทำอะไรกันอยู่ เรากำลังเนรคุณต่อผู้ที่มีพระคุณต่อเรานั่นเหรอ ทุกคนกำลังอยู่ในเรื่องของความโลภ ทุกคนกำลังอยู่ในความโลภ โลภคิดว่าเงินที่มันเข้ามา มันจะทำให้ทุกคนมีความสุข ลองมองย้อนดูสภาพปัจจุบันที่เป็นแบบนี้ สมัยก่อน ผู้คนยังมีความสุขเยอะแยะมากมาย เงินไม่เยอะขนาดนี้ แต่ตอนนี้เงินล้นโลกแล้วค่ะ แต่ทำไมผู้คนถึงได้เดือดร้อนกันนัก ทุกข์ทรมานกันนัก ในฐานะที่วรุตาเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดน เป็นคนไทยที่เกิดในประเทศไทย แล้วเป็นคนไทยที่มาอยู่ในต่างแดน วรุตามองเห็นประเทศไทย วรุตามองเห็นยุโรป วรุตาก็มองเห็นถึงอเมริกาด้วย วรุตารู้แล้วล่ะค่ะว่าประเทศไทยคือสิ่งที่ดีที่สุด วรุตาถึงอยากกลับไปตายที่นั่น แล้วประเทศอื่นก็เช่นเดียวกัน ก็ปรารถนาที่จะเอาเมืองไทยมาเป็นเมืองของเขา แล้วเราคนไทยเราจะขายชาติให้กับคนอื่นเหรอ ในเมื่อพ่อหลวงหรือทุกๆกษัตริย์ทุกๆพระองค์มาทำให้เพื่อกับคนไทยเราทุกๆคน เงินใครก็อยากได้ อันนี้วรุตาเขาเข้าใจ แต่อย่าลืมนะคะ เมื่ออยากได้คุณต้องมีเหตุและผล ให้มันพอเพียง ใช้สติปัญญา ตรึกตรองให้มันมั่น ตรึกตรองให้มันดี เงินไม่ใช่พระเจ้า เงินคือสิ่งแลกเปลี่ยน ฉะนั้นเมื่อเราคิดจะแลกเปลี่ยนกับอะไร ให้มันมีเหตุและผล แล้วในเบื้องฐานของเราเอง เราอย่ามองแต่คนอื่น ให้อ่านกลับมามองดูตัวเราเองด้วย อย่าคิดแต่อยากได้อย่างเดียว โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร อันนี้พ่อหลวงไม่เคยสอน พ่อหลวงสอนให้ลูกของพ่อเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เมื่อเราบ้านมั่นคง บ้านเมืองมั่นคง ทุกอย่างก็มั่นคง พ่อหลวงไม่เคยสอนที่จะให้ทุกคนมีความโลภ พ่อหลวงสอนให้ทุกๆคนรู้จักถ่อมตัว ขยันหมั่นเพียร มีการพัฒนาตัวเองขึ้นไปทีละขั้น เพื่อความมั่นคง พ่อหลวงย้ำเสมอ บอกว่าลูกทุกคนอย่าลืมเสาเข็มของบ้านนะ ถ้าเรามีครอบครัวที่ไม่รักกัน ครอบครัวที่มีการแตกแยก แล้วคิดหรือประเทศชาติเราจะมั่นคง ทุกอย่างให้เริ่มต้นที่ตัวของเราเอง เงินใครก็อยากได้ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าเมื่อคุณมีเงินแล้ว คิดเหรอว่าคุณจะมีความสุข ถ้าคุณยังไม่รู้จักว่าความสุขที่แท้จริงมันเป็นแบบไหน แล้วความสุขมันจะไม่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เนรคุณ คนผู้ให้กำเนิด เนรคุณสำหรับแผ่นดินทั่วตัวเองทำมาหากิน เนรคุณสำหรับแผ่นดินที่ให้กำเนิดจิตวิญญาณของตัวเอง ความรู้สึกของวรุตาตอนนี้นะคะ มีความรู้สึก มันเศร้า เสียใจแทนบรรพบุรุษ เสียใจแทนพ่อหลวง ท่านมองเราจากฟ้า มองด้วยสายตาแล้วตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกของท่าน เกิดอะไรขึ้นกับลูกของพ่อ ทำไมลูกของพ่อ ทำไมเป็นแบบนี้ 70 ปีที่พ่อหลวงได้สละเวลาทั้งหมดเพื่อจะช่วยเหลือลูกของท่าน ให้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ลูกของพ่อทุกคนจะต้องอยู่ได้ แล้วมันก็เป็นแบบนั้น ทุกคนอยู่รอดได้ โควิดผ่านมาได้ อะไรทุกอย่างผ่านมาได้ เพราะทุกคนหันไปเดินตามรอยเท้าของพ่อ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ ในขณะที่ประเทศอื่นเขาอดอยาก แต่ประเทศไทยยังอุดมสมบูรณ์เช่นเดิม เรามีอาหารการกินกันทั่วหน้า เราไม่ได้อดอยากเหมือนอย่างประเทศอื่น เราเป็นประเทศที่ไม่เคยเป็นขี้ข้าใคร เราเป็นไทยของเรามาตลอด เพราะว่าความเสียสละจากกษัตริย์ทุกๆพระองค์ ลองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของเรานะคะ อยากจะรู้ว่าประเทศไทยเกิดขึ้นมาเป็นไทยได้จนถึงทุกวันนี้เป็นเพราะใคร ฉะนั้นเมื่อเรามาถึงจุดนี้เรามีที่ยืนที่มั่นคง เรามีที่ที่มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เราไม่เคยให้ชาติใดมาเป็นขี้ข้าชาติใด เราสมควรจะภูมิใจและสมควรที่ไทยด้วยกันต้องรักและสามัคคีกันค่ะ มันถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องทำให้พ่อเราเห็น พ่อซึ่งอยู่บนฟ้าซึ่งเรากำลังมองเราอยู่ เราเป็นคนไทยด้วยกัน สายเลือดไทย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนลืมไม่ได้ เพราะนั่นมันฝังอยู่ในสายเลือดวิญญาณของคนไทยทุกๆคน วันนี้วรุตามองจากที่นี่ มองประเทศไทย ด้วยความเป็นห่วง เพราะนั่นคือบ้านของวรุตา บ้านเกิดเมืองนอน และบ้านที่วรุตาจะต้องไปตายที่นั่น เพราะที่นั่นนั่นคือบ้านของเรา วรุตาแค่อยากจะบอกกับทุกๆท่านว่า สิ่งที่ก่อเกิดให้เป็นตัวของเราเอง แผ่นดิน บรรพบุรุษ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รวมถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ก่อกำเนิดให้เรามาเป็นคนได้ถึงทุกวันนี้ ลืมท่านไม่ได้ ลืมไม่ได้ เพราะนั่นคือจิตวิญญาณของคนที่มีสามัญสำนึกที่ดี วรุตาหวังว่าคนไทยคงจะได้ตาสว่างกันสักที เงินไม่ใช่ทุกสิ่ง คุณแน่ใจเหรอ ว่าเมื่อคุณได้เงินแล้ว คุณจะมีความสุข ลองย้อนกลับไปดูนะคะ คนที่มีเงินเยอะๆ เขามีความสุขจริงเหรอ และความสุขที่แท้จริงแบบไหน นั่นคือความสุขที่เราเห็นได้จากพ่อหลวง พ่อหลวงเดินให้เห็นแล้ว ฉะนั้นเมื่อเราเป็นลูกพ่อเราต้องเดินตามรอยเท้าพ่อ ถึงแม้ว่าพ่อไม่อยู่ แต่ลูกยังอยู่ สำหรับคนไทยที่มีใจรักความเป็นไทย ขอความสวัสดีมีชัยจงเกิดขึ้นกับทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ